น้ำพริกนี่กินบ่อย
ชอบกินน้ำพริกค่ะ
พี่ก็โตมากับน้ำพริกนี่แหละ
สัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันผมกินน้ำพริกห้าวันอ่ะ
พอกินน้ำพริกไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรนะมันทำให้อาหารได้รสชาติ
น้ำพริกมันจะแบบกินกับข้าวเปล่าๆก็ได้กินกับไข่เจียว
คำว่าแม่ผัวนี่มันสะดุดหูอะนะ คือแม่ผัวเขาทำก็เลยลองกินก่อนตอนแรกก็เลยกระปุกหนึ่งก็ซื้อน้ำพริกมาก็มันจะมีหลายอย่างน้ำพริกปลาดุกน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกบูดูน้ำพริกไตปลา
โอ้ยน้ำพริกแม่ผัวนี่สั่งมาตลอดตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำเลย
น้ำพริกของเขามันอร่อยนะ
คลุกกับข้าวนี่ลอยแล้ว ไม่ต้องมีอะไรก็ได้
น้ำพริกแม่ผัวเนี่ยอร่อยรสชาติเขาดีแล้วก็กลมกล่อม
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยคืออร่อยใช่ค่ะน้ำพริกแม่ผัวคืออร่อย
พอวางปั๊บลูกค้ามาซื้อแป๊บๆหมดแป๊บๆหมด
อร่อยมากค่ะน้ำพริกเนี่ยสุดยอดอร่อยจริงๆค่ะ
แม่สามีก็บอกว่าจะเอาไหมสูตรน้ำพริกเห็นชอบทานเดี๋ยวจะให้สูตรน้ำพริกแม่สามีก็ให้สูตรมาก็เป็นที่มาของว่าน้ำพริกสูตรแม่ผัว ของเราใช้วัตถุดิบเกรด เอ ค่ะแล้วก็จะใช้เนื้อปลาสดจะใช้เนื้อปลาสดจะไม่ใช้เนื้อปลาป่นเลยนะคะแล้วก็ของเรานี่ใส่ใจในการทำทุกขั้นตอนค่ะจะให้มันออกมาถูกปากลูกค้ารสชาติอร่อยแล้วก็เน้นสะอาดค่ะปลาก็ต้องตัวใหญ่สดๆปลาดุกก็ต้องได้มาตรฐานของเราตัวใหญ่แล้วก็อ้วนๆเนื้อแน่นๆวัตถุดิบนี่คือถ้าเราใช้ปลาไม่สดนี่ความหวานอะไรมันจะลดน้อยลงค่ะแล้วก็ตะไคร้สมมติถ้าไม่สดนี่มันก็จะไม่หอมกระชายอะไรพวกนี้ก็คือเหมือนกับตะไคร้ถ้ามันไม่สดมันก็จะไม่หอมกลิ่นจะไม่ขึ้นใบมะกรูดอะไรพวกนี้ต้องใช้ของสดหมดเลยค่ะวัตถุดิบ ล้างแกะหั่นซอยอบนึ่งผัดค่ะ เสียงตอบรับใช่ไหมคะลูกค้าบอกว่าอร่อยรสชาติจัดจ้านแล้วก็เข้มข้นดีค่ะอร่อยค่ะมาตรฐานที่ได้ก็คืออย.มผชฮาลาลแล้วก็คัดสรรดาวเราก็ได้มาค่ะสี่ดาวมันเป็นน้ำพริกแห้งพกพาสะดวกค่ะไปไหนเปิดทานง่ายเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเพราะว่าเราผัดจนแห้งเลยค่ะแต่ว่าพอมาทานก็รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเราต้องผัดให้แห้งเพราะว่าการเก็บรักษายืดอายุของอาหารนะคะช่องทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แล้วก็ตามร้านของฝากค่ะ Shopee ก็มีนะคะ